สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ สามถึงสี่ ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายอินทนนท์แก้วทอง เป็นครูกศน.ตำบลท่าพุทรา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสถานที่ตั้ง ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจ กศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงาน คณะกรรมการ กศน.ตำบล มีการรายงานผลการดำเนินงานให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติงาน กศน.ตำบล หนึ่ง เอกสารแผนปฏิบัติงาน สอง สรุปรายงานผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สอง มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า สี่สิบ คน งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลท่าพุทรา ระดับประถม หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด คน สาม มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่ม ทั้งภาคเรียนและแจ้งให้นักศึกษารับทราบโดยทั่วกัน หก นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น เจ็ด นักศึกษาร้อยละเจ็ดสิบห้าของนักศึกษาเข้าสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนหนึ่งคน เข้าสอบหนึ่งคน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าสอบสองคน รวมทั้งสิ้นสามคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษามีการเข้าใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาผ่านเว็บไซต์ อี ที วี มีการบันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม สิบเอ็ด นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้น สิบสอง มีรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา สิบสาม นักศึกษาร้อยละเก้าสิบของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นมีคุณธรรมจริยธรรม สิบสี่ มีการวิจัยชั้นเรียนเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน สิบห้า มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง แบบรายงานผู้ขึ้นทะเบียน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งคน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวนสิบเก้าคน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนยี่สิบเจ็ดคน รวมทั้งสิ้นสี่สิบเจ็ดคน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สรุปผลการเข้าสอบปลายภาค เฉพาะวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพ พันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษา จำนวน สาม วิชา เข้าสอบ สาม วิชา คิดเป็นร้อยละร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่ วิชา ลงทะเบียนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน เข้าสอบ ห้าสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดหนึ่งหก ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สิบสี่ วิชา ลงทะเบียน หนึ่งร้อยสอง เข้าสอบ เจ็ดสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดห้าสี่ รวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด วิชา ลงทะเบียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คน เข้าสอบ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดห้าหก ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง หลักสูตรระยะสั้น เป้าหมาย แปด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง รูปแบบชั้นเรียน เป้าหมาย สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อทักษะชีวิต เป้าหมาย สาม คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สอง คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน การศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย แปด คน ผลการดำเนินงาน สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อยรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย รวมทั้งสิ้น สามสิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย สาม คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สอง คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย หนึ่ง คน ผลการดำเนินงาน ห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง จำนวนผู้รับบริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สอง จำนวนผู้รับบริการบ้านหนังสือชุมชน สาม จำนวนผู้รับบริการหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ สี่ จำนวนผู้รับบริการห้องสมุดชาวตลาด ห้า จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตัวชี้วัดที่ สิบจำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน หนังสือเชิญประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่ง สอง หนังสือเชิญประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สอง สาม หนังสือเชิญประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราสมัยวิสามัญสมัยที่หนึ่ง สี่ หนังสือเชิญประชุมจัดเก็บข้อมูลจปฐ.
ห้า หนังสือเชิญประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพุทราสมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่สอง หก หนังสือเชิญร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เจ็ด หนังสือขอความอนุเคราะห์บุคลากรจัดกิจกรรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดหนังสือขอเชิญเป็นวิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำโปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียนกศน.อำเภอโพประทับช้างและกศน.อำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตร สอง หนังสือเชิญเป็นวิทยากรโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำโปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียนกศน.อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี สาม หนังสือเชิญเป็นวิทยากรโครงการเชิงปฏิบัติการจัดทำโปรแกรมระบบช่วยเหลือผู้เรียนกศน.อำเภอวังทรายพูนจังหวัดพิจิตร ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน โครงการพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุในมิติสุขภาพเพื่อเตรียมความพร้อมด้านสุขภาพและสุขภาพจิตที่ดีและป้องกันโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โครงการฝึกอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ โครงการกศน ห้า ดี พรีเมียมระดับกศนจังหวัด โครงการกศน ห้า ดี พรีเมียมระดับอู่ข้าวอู่น้ำ โครงการกศน ห้า ดี พรีเมียมระดับภาคเหนือ โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โครงการจัดทำ เฟซบุ๊ก แฟนเพจเพื่อสร้างการรับรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice
ตามนโยบายรัฐบาล ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และยุทธศาสตร์สำนักงาน กศน.การพัฒนาหลักสูตรกระบวนการเรียนการสอน และการวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลง และความต้องการของประชาชนชุมชนและสังคม ในรูปแบบที่หลากหลาย ให้กับประชาชนคิดเป็น วิเคราะห์ได้ ตัดสินใจภายใต้ฐานข้อมูลที่ถูกต้อง กศน.ตำบลท่าพุทราจึงได้พัฒนาโปรแกรม อี ดี ยู เอ็น เอฟ อี เป็นตัวช่วยในการเรียนรู้กับครูผู้สอน เพราะนักศึกษามีเวลาพบกลุ่มกับครูผู้สอนน้อยมาก เพียงเทอมละ สิบแปด ครั้ง รวมทั้งนักศึกษามีภาระแต่ละห้วงเวลาที่แตกต่างกันไป จึงอาจจะไม่เข้าใจบทเรียนในห้องเรียน หรือการพบกลุ่มในแต่ละครั้งได้อย่างเต็มที่
ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานระบบสารสนเทศประชาสัมพันธ์ อี ที วี ช่วยสอน เน้นวิชายาก สาม วิชา คือภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ จดหมายข่าวสารประจำกศน.ตำบล ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ งาน โอ โอ ซี ซี กศน.ตำบลท่าพุทรา ปฏิบัติและกำกับดูแล งานยุทธศาสตร์และแผนงาน งานข้อมูลสารสนเทศ งานวิจัยและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน งานดิจิตอลชุมชน รายงานผลการดำเนินงาน ด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน ด้านยาเสพติด ระบบข่าวประชาสัมพันธ์ กศน.จังหวัดกำแพงเพชร ระบบจองรถโมบาย ระบบหนังสือเรียนออนไลน์อีบุ๊ก งานกิจการลูกเสือจิตอาสา กศน.ต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม